เฮวอีอันนี้ว่างบ่เฮ็ดหยังอยู่หั่นแหม
เข้าห้องน้ำอยู่เข้าห้องน้ำอยู่จังว่ากัน
เข้าห้องน้ำเอากูโทรไปมื้อเช้านี่ก็คือว่าเข้าห้องน้ำตอนนี้ก็สิเข้าอีกที่ห้องน้ำหั่นน่ะบ่แม่นส้วมเต็มแล้วติเฮ็ดอีหยัง
เข้าห้องน้ำก็สิเข้ามาขี่ตัวบ้านแม่มึงเข้ามากินข้าวติคือบ้านแม่มึงพาตัดอ้อยอยู่ในห้องน้ำอยู่ติอีอันนี้แม่
เออก็ฮู้อยู่ดอกอันไปเฮ็ดอีหยังมาล่ะคือจังอันขับถ่ายดูแท้ช่วงนี้มื้อวานมื้อก่อนก็จังบอกกูว่าอันขี้มักมันท้องผูกขี้บ่ค่อยออกอยู่หั่นน่ะมื้อนี้คือจังส่งระบายออกดีแท้ไปอั่นเฮ็ดจังไดกินบักม่วงติกินบักม่วงน้อยกับแจ่วติ
เออได้ตัวซอยดีๆเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ขี่บ่ออกขับถ่ายบ่ออกท้องผูกก็เลย search อินเทอร์เน็ตเห็นใน TikTok เขาโฆษณาก็เลยอ่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆก็เลยลองกินเบิงมันดีอีหลีกินเมื่อคืนนี่มื้อนี้ขี่ได้ได้เช้าๆบ่แม่นออกเปิดลำไส้พุ่นละบุ
ผลิตภัณฑ์อีหยังมาเป็นตาดีแท้เอามาให้กูใส่น้ำแน่เอามาให้กูกินน้ำแน่ช่วงนี้ท้องผูกแห้งนี่ขี้บ่ออกมาหลายมื้อแล้วอืมเป็นจลอจลออยู่ในท้องนี่มันบ่ได้ระบายเป็นสีบ่สวงบ่สวง
นี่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 กูเอาเขามาหัวในของน้ำนั่งเพอร์พีทไฟเบอร์มีพี่อ้ำพัชราภากับพี่เอสุปชัยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยจะมีแบบเพอร์พีทไฟเบอร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราปนัญชิตานี่นี่นี่อันนึงสิเป็นอันส้มส้มใส่น้ำแล้วก็เขย่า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 นี่นี่กินแบบนี้อืมหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองแล้วก็อีกตัวเนี้ยอีกตัวก็จะเป็นเพอร์เจลลี่ไฟเบอร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราปนัญชิตาเป็นเจลลี่กินได้เลยเห็นป่ะนี่มึงเห็นไหมนี่มึงเห็นไหมนี่บอเอี้ยนี่นะเห็นป่ะนี่อืมหนึ่งกล่องก็มีเจ็ดอ่าเจ็ดซองเหมือนกันมีไฟเบอร์สูงนี่นี่นี่ตัวซอยดีๆนี่สองตัวนี้ไปหามากินสั่งซื้อได้เลยสั่งซื้อได้เลยคันอยากได้นะนี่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 ขึ้นให้มึงอยู่นี่เด้อเขาไปหาซื้อเอามึงอย่าปล่อยให้เจ้าของท้องจังสันมันสิเป็นมะเร็งลำไส้ขี้บ่ออกหั่นน่ะ
บ่ว้าวต้องไปจัดการแล้วฉันน่ะเออเออเออขอบใจหลายๆเด้อ